สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูการให้ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ปุ๋ยที่เราให้ก็คือปุ๋ยสูตร สิบสาม สาม ยี่สิบสาม เป็นสูตรที่น้อยกว่าปีที่แล้วที่เราให้ไปนะครับ ซึ่งปีที่แล้วนะครับมันอายุเดือนกว่าๆอย่างนี้นะครับ เราให้สูตร สิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ช่วงอายุ ถ้าเกือบสามเดือนเนี่ยผมก็จะให้สูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ ปีนี้อายุมันสำปะหลังหนึ่งเดือนสามอาทิตย์นะครับ ตอนนี้นะครับได้ปุ๋ยที่เรากำลังเตรียมให้นะครับอ่าให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่คือปุ๋ยนะครับที่เราเตรียมให้ การให้ปุ๋ยของผมก็เป็นการสับหว่างนะครับ สับหว่าง สับหว่างที่พูดถึงก็คือ การสับระหว่างต้น นี่คือต้นมันสำปะหลังของเรา เนี่ยสองต้นให้สับตรงกลางนะครับเนี่ย ตรงกลาง แล้วก็ตักปุ๋ยนะครับ ตักปุ๋ยเทลงไป นะครับเทลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ ไม่เต็มนะครับ ประหยัดปุ๋ยไปอีกนะครับ เพื่อนะครับเพื่อที่มันสำปะหลังรากมันสำปะหลังเนี่ยมันจะเดินมากินตัวนี้ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเดินเข้าไปกินตัวนี้ด้วยนะครับ ปุ๋ยที่มันซึมลงไปรากมันสำปะหลังของเราก็จะได้กิน ทั่วถึงนะครับ ทั้งสองต้นได้กินในหลุมเดียวกันนะครับ แล้วก็หลุมต่อไปต้นนี้จากได้กินหลุมนี้ด้วย ก็จะได้กินหลุมโน้นด้วยนะครับ ก็ทำให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยได้กินปุ๋ยสองทาง ส่วนด้านล่างนะครับ ถ้าหากปุ๋ย ซึมลงมาหรือว่าเราให้ปุ๋ยแบบหว่านนะครับ หว่านตามร่องเนี่ย รากมันสำปะหลังที่ลงด้านล่างก็จะได้กินอีกทีหนึ่งนะครับ การให้ปุ๋ยนะครับ อ่ะ การให้ปุ๋ยเราให้ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้ ต่อหลุมนะครับ ก็ตักแล้วก็เทลงไปนะครับ หลังจากเทเสร็จนะครับ ก็ใช้เท้านี่แหละครับ เหยียบลงไปเพื่อปิดปากหลุมนะครับ ปิดปากหลุมเพื่อไม่ให้ปุ๋ยมันระเหยขึ้นมา ปุ๋ยพอโดนความชื้นนะครับ มันก็จะซึม ละลายนะครับ พอโดนความชื้นมันก็จะละลายออกรอบข้าง มันสำปะหลังของเราก็จะได้กินทั้งสองต้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้นะครับสาเหตุที่ต้องเร่งให้ปุ๋ยก็เพราะว่ามันสำปะหลังของเรา ถ้าเป็นตัวนี้เกษตรศาสตร์นะครับ มันจะเริ่มคลุมร่องแล้วนะครับ จะเริ่มคลุมร่องแล้ววัชพืชที่เกิดขึ้นก็ไม่ไม่กังวลแล้วนะครับ ตอนนี้คือ มันจะคลุมร่องแล้วเนี่ยวัชพืชพวกนี้ไม่นานก็จะตาย เนี่ยเริ่มคลุมแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกอาทิตย์หนึ่งคือเข้าไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ย เข้าได้แต่ลำบากนะครับสำหรับการให้ปุ๋ยนะครับ เพราะงั้นต้องรีบนะครับ ต่างจากสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นใจแอนนะครับ ไม่คลุมร่องง่ายๆนะครับ ไม่คลุมร่องง่ายๆ การกำจัดวัชพืชอาจจะกำจัดอีกรอบนึงนะครับ เนี่ย ในจุดนี้ปลูกห่างพอสมควรนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งเมตรต่อต้นนะครับ ระยะห่างของต้นนะครับ ก็เลยทำให้มันสำปะหลังของเราคลุมร่องช้านะครับ จะเห็นได้ว่ามันเริ่มใกล้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะอีกประมาณสิบวันเริ่มปิดนะครับ ร่องเนี่ยน่าจะเริ่มปิดนะครับน่าจะเริ่มปิด น่าจะเริ่มคลุมร่องแล้วอีกสิบวันนะครับ ในตอนนี้นะครับ การให้ปุ๋ยมันสำปะหลังปุ๋ยระเบิดหัวเนี่ยคือการให้เนี่ยก็คือดูสภาพต้นมันสำปะหลังของเรานะครับไม่ใช่ว่าต้นเล็กแบบนี้เสมอกันหมดนะครับเราไปให้ปุ๋ยเนี่ย ไม่ได้นะครับรอให้มันโตหน่อยค่อยให้นะครับให้ปุ๋ยระเบิดหัวเนี่ย ฝนฟ้านี่ก็มาเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้การให้ปุ๋ยก็เหมาะสมเลย เพราะว่าปุ๋ยจะได้ละลาย ละลายง่ายนะครับ ก็ซึมออกไป ทั่วนะครับในจุดที่เราให้ไป มันสำปะหลังของเราก็จะได้กินปุ๋ยตอนนี้มันสำปะหลังอายุหนึ่งเดือนสามอาทิตย์นะครับ ต้นโตพอสมควรนะครับในจุดที่เกิดช้าก็ไม่โตเท่าไหร่ เนี่ยเป็นการสับวางนะครับเนี่ย สับวางสับหลุมระหว่างต้น ต้นนี้มาถึงต้นนี้ห่างประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับเก้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็สับระหว่างต้น รากมันสำปะหลังสายพันธุ์นี้นะครับ หัวมันนะครับหัวมันจะยาวมากนะครับเท่าที่ดู ปีก่อนๆนะครับที่เห็นนะครับ ปีก่อนนะครับที่เห็นหัวมันสำปะหลังยาวเป็นเมตรเลยก็มีส่วนรากไม่ต้องพูดถึงนะครับยาวมากนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าต้นมันสำปะหลังแค่ต้นเดียวรากถอดออกมายาวเกือบสองเมตรได้นะครับ ก็ก็ลองดูนะครับถ้าหากว่าโดนน้ำเซาะนะครับน้ำเซาะแล้วก็กัดพังไปเนี่ยเราจะเห็นรากมันสำปะหลังยาวมากนะครับ สับหลุมลงไปนะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังเข้ามาเลยนะครับเนี่ยมันสำปะหลังต้นเล็กนะครับ ตัวนี้คือเกิดช้านะครับเราก็ให้ไปเลยนะครับไม่เป็นไรเราให้ไปเลยแต่ถ้าหากว่าต้นเล็กแบบนี้เสมอกันหมด ก็อย่าเพิ่งให้นะครับรอก่อนแต่ถ้าหากว่าต้นโตซะส่วนมากนะครับต้นสูงใหญ่แบบนี้ ก็ให้ปุ๋ยได้เลย สำหรับคนที่ให้ปุ๋ยเม็ดนะครับ โอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปหน้านะครับก็จะพาทุกท่านมาติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ